เอาละ พรบในหมวดของ MGM เนี่ย ผมขอพูดคร่าวๆเท่านั้นเอง ส่วนผมมีบรรยายเกี่ยวเรื่องพรบนะในคลิปถัดต่อไปซึ่งจะบรรยายเรื่องพรบล้วนๆแล้วประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าล้วนๆเลยครับนะ นี่คือหน้าตารางพรบซึ่งคนที่มีรถทุกคนต้องมีนะมีทั้งหมดเจ็ดรายการนะแต่หัวใจสำคัญที่สุดก็คือรายการที่สี่ และรายการที่ห้า รายการที่ห้าเนี่ยนะจะบอกถึงนะผู้ประสบภัยนะนะ ที่เป็นฝ่ายประมาทหรือ นะใครที่ถูกรถชน แล้วรถหลบหนีจำทะเบียนไม่จำทะเบียนไม่ได้นะก็เบิกแค่ นะนะแค่รักษาพยาบาลไม่เกิน สามหมื่น ถ้าเกิดค่าปลงศพก็ สามหมื่นห้าพัน นั่นเองนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด คนที่มีประกันภัย แล้วเป็นคนขับรถซึ่งเป็นฝ่ายประมาทก็เบิกรายการห้านะ หรือรถที่ชนแล้วหลบหนี ซึ่งเราไม่รู้ว่าประกันอยู่ที่ไหนเลย ก็สามารถไปเบิกกับคปภ.ได้เลยครับในวงเงินเหมือนกันค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน สามหมื่น เสียชีวิตได้ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับนะ ส่วนนะ คนที่ประสบภัย ที่เราขับรถไปชน บุคคลภายนอก หรือคนที่อยู่ในรถเราก็ได้ไม่ว่าใครก็ได้ที่อยู่ในฐานะของผู้ประสบภัยจากรถนะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยว่าจะเป็นใคร ขอให้เกิดเหตุจากรถเท่านั้นเองนะนะ ไม่ได้พูดถึงว่าบุคคลภายในหรือภายนอกคุ้มครองทุกคนหมดยกเว้นผู้ขับขี่ที่ประมาทนะในรายการสี่นะ ให้ค่ารักษาพยาบาลต่อคนถึง แปดหมื่น บาท ผมถามว่าถ้าเกิด แปดหมื่น บาทเนี่ย สมมติผมเกิดชนในกอแขนหัก ไปนอนโรงพยาบาล แปดหมื่น บาทคิดว่าพอไหมฮะ หลายๆคนบอกพอ ไปนอนโรงพยาบาลของรัฐไงฮะนะโรงพยาบาลของรัฐนะซึ่งมีคนไข้มากมายเลยนะ หลายๆครั้งนะ แขนหักหรือขาหักเนี่ย หมออาจจะ ไม่ว่าง อาจจะต้องรอผ่าตัดอีกสักสิบห้าวันหรือยี่สิบวัน เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราไปนอนโรงพยาบาลเอกชนล่ะ การผ่าตัดแขนหักหรือขาหักเนี่ยที่ต้องใส่เหล็กเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณ สองแสน ที่พอบอไม่พอแล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดตายขึ้นมาล่ะ นะ สมมติผมชนนะ คนที่อายุสี่สิบ เกิดเสียชีวิตขึ้นมา คนที่อายุสี่สิบเขาก็จะมีลูก สมมติมีคนคนคนอายุสี่สิบเนี่ยมีลูกคนหนึ่ง อายุสักสิบขวบ ผมมีเงินวงเงินอยู่สามแสนตามพรบที่จะจ่ายให้เด็กคนนั้น ในเมื่อผมทำให้พ่อเขาเสียชีวิตไปแล้วนี่ นะ ในวงเงินสามแสนเนี่ย นะ เด็กอายุสิบขวบ ไปเรียนจบ ใช้เวลาเรียนประมาณสิบเอ็ดปีหรือสิบ สิบสองปีเนี่ยให้จบปริญญาตรีด้วยวงเงินสามแสนคิดว่าพอไหมครับ หลายคนบอกไม่พอ แน่นอนเพราะฉะนั้นค่ารักษาพยาบาล แปดหมื่น บาท ซึ่งโรงพยาบาลดีๆนะฮะ โรงพยาบาลของเอกชนนะไม่เอ่อเอ่อนะโรงพยาบาลของรัฐก็ดีอยู่แล้วนะโรงพยาบาลเอกเอกเอกชนที่ดีๆนะ นะครับที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมเนี่ยนะ ไม่พอแน่แค่แขนหักนะ ถ้าเกิดต้องผ่าตัดสมองอะไม่มีทางพอเลยนะ หรือค่าปลงศพ ซึ่งจะจ่ายให้กับเด็กคนหนึ่ง ซึ่งกำพร้าพ่อที่เราไปชนเขา หรือนะ ไปเลี้ยงดูนะ พ่อแม่ของผู้ที่เราไปทำให้เขาเสียหายเราไปทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ยคิดว่าสามแสนไม่พอแน่แน่นอนเพราะดังนั้นผมถึงอยากให้ทุกคนเนี่ยนะ อย่าซื้อเฉพาะพรบอย่างเดียวเพราะพรบเนี่ยถูกบังคับแล้วว่าคุณต้องซื้อ รถทุกคันต้องซื้อ นะแต่นี้ผมขอร้องให้ซื้อกรมธรรม์อีกฉบับได้ไหมครับนะ เราเรียกว่าประกันภัยนะประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้ามีเงินก็ซื้อเพศหนึ่ง ไม่มีก็ซื้อเพศสามก็ได้ หรือสามบวกสองบวกตามแต่วงเงินที่ในกระเป๋าเราพอจะมี โดยที่ไม่ต้องหยิบยืมเงิน ชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้น คุณค่าของการมีประกันภัยนะอ่ะเราเรียกว่าประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะ ผมอยากจะแนะนำกรมธรรม์หนึ่งฉบับนะ ซึ่งหลายๆคนซื้อประกันภัยเนี่ยนะ ไม่เคยรู้เลยว่า เขาต้องซื้อเพื่อสิทธิอะไร หลายๆคนต้องการเบี้ยที่ถูก แต่การคุ้มครองล่ะ เพราะฉะนั้น กรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยนะครับนะ เป็นรถเก๋ง ประเภทสาม ซึ่งเบี้ยถูกๆเลย สองพัน สองพัน กว่าบาท เพราะฉะนั้นถ้าท่านเกิดเป็นลูกค้าผมล่ะ ในหนึ่งปีสมมติว่านะรถคันนี้คุ้มครองหนึ่งปีคุณจ่ายเบี้ยสอง สองพันกว่าบาทนะ ผมสัญญากับคุณว่าในฐานะที่ผมเป็นนายหน้า ผมส่งงานบริษัทประกันภัยผมสัญญาคุณว่าผมเรียกบริษัทประกันภัยที่ให้การคุ้มครองนะชนคนในวงเงินหนึ่งล้าน ต่อคนนะ แล้วก็สิบล้านต่อครั้งนะ สมมติว่าสมมติว่าผมสมมติว่า ผมขับรถไปชนในกอบาดเจ็บ ต้องผ่าตัดสมอง วงเงิน แปดหมื่น ไม่พอแล้วใช่ไหม ผมมีอีกหนึ่งล้านนั้นรวมเป็นหนึ่งล้านแปดหมื่นพอไหมอันนี้พอแล้วเนี่ยใช่ไหม ผมไปชนคนอายุสี่สิบ เสียชีวิต แน่นอน เขามีคนที่อยู่เบื้องเบื้องหลังเนี่ยเขาเป็นคนหาเงินจู่ๆผมไม่ทำให้เขาเสียชีวิตละนะ ลูกเมียเขาล่ะ พ่อแม่เขาล่ะ ผมยกตัวอย่างเด็กคนหนึ่งไงผมไปชนให้พ่อไปชนพ่อเขาเสียชีวิต พ่อเขาอายุสี่สิบ พ่อเขาต้องดูแลลูกเขาลูกอายุสิบขวบ สิบขวบเนี่ยวงเงินสามแสนตามพรบเนี่ย นะ ไม่พอใจแน่ๆ กว่าจะทำให้เด็กคนหนึ่งอายุสิบขวบเรียนจบปริญญาตรีอีกประมาณสิบกว่าปีเนี่ยด้วยวงเงินสามแสนไม่มีทางพอแน่หรอกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมีวงเงินอีกหนึ่งล้านอ่ะรวมเป็นหนึ่งล้านสามแสนอ่ะ ไม่พอก็ใกล้เคียงแต่สามแสนไม่มีทางแน่หรอก โดยจ่ายเบี้ยปีละสองพันกว่าบาท อ่ะสมมติว่าสมมติว่ารถคันนี้นะ คุณขับห้าสิบปี ปีหนึ่งคุณต้องจ่ายเบี้ย สองพัน ต้นๆ สิบปี สองหมื่น สองหมื่นเศษ ห้าสิบปีก็แสนเศษๆใช่ไหมล่ะ คงไม่มีใครขับถึงร้อยปีแน่นอนนะ เอาถ้าสมมติว่าให้ร้อยปีล่ะ ปีละ สองพัน กว่าบาทสิบปี สองหมื่น กว่าบาทร้อยปี สองแสน กว่าบาท ในจำนวนหนึ่งร้อยปีที่คุณขับรถคันนี้อยู่สมมติว่าเป็นไปได้นะห้าสิบปีผมก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้เอาละให้ร้อยปีแล้วกัน ถ้าเกิดหนึ่งร้อยปีเนี่ยเจอเหตุหนึ่งครั้ง แล้วต้องผ่าตัดสมองล่ะ คุณจ่ายเบี้ยไปแค่สองแสนกว่าบาท อันนี้เราชดนะนะนะเราจ่ายค่ารักษาพยาบาลในวงเงินไม่เกินหนึ่งล้านรวมพรบแปดหมื่น รวมเป็นหนึ่งล้านแปดหมื่น อ่ะ แค่ร้อยปีเจอครั้งเดียวนะ คุ้มไหม ไปชนคนเสียชีวิตพรบจ่ายสามแสนอ่ะตรงนี้อีกหนึ่งล้านรวมแล้วหนึ่งล้านสามแสนนี่ผมยังไม่พูดถึงเรื่องทรัพย์สินนะครับ ไปชนเบนซ์คันหนึ่งคุ้มครองถึงนะถึงสองล้าน ผมยังไม่ได้พูดถึง PA นะ ผมพูดเฉพาะพรบนะพรบเพียวๆแล้วก็ประเภทสามเท่านั้นเองซึ่งควบไปเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนมองถึงผลประโยชน์ของนะของลูกค้าของใครก็ได้ที่เราสามารถที่จะชักชวนให้เขานะมองถึงการคุ้มครองเป็นหลัก นะเบี้ยประกันไปเบี้ยถูกคุ้มครองดี บริการเยี่ยมอันนี้เข้านะสโลแกนผมเลยเพราะฉะนั้น ลูกค้านะ จ่ายเบี้ยถูกๆถ้าเกิดนะถ้ามีก็ซื้อเพศหนึ่งไปสิอาจจะเบี้ยหมื่นกว่าบาทนะ หรือรถรถเบนซ์คันนึงเบี้ยอาจจะสามสี่หมื่นสี่ห้าหมื่นแล้วแต่ไม่มีก็ซื้อไปไปถูกๆแหละเพราะฉะนั้นคุณจะจ่ายเบี้ยเท่าไหร่แล้วแต่ให้มองนะปัจจุบันนี้เนี่ยนะ หลายๆบริษัทขายขั้นต่ำที่สามแสนก็เยอะแยะ จ่ายเบี้ยต่างกันอยู่แค่ร้อยสองร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณซื้อวงเงินคุ้มครองสามแสน นะ ชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกสามแสน รวมพรบอีกสามแสนเป็นหกแสนนะสามแสนเนี่ยเบี้ยต่างกันแค่สองร้อยสมมตินะ คุณบอกลูกค้านิดหนึ่งว่าคุณจะคุ้มครองสามแสนหรือหนึ่งล้านโดยเพิ่มเบี้ยอีกสองร้อย ผมเชื่อแน่ว่าถ้าคุณพูดให้ลูกค้าฟังพูดให้เพื่อนเพื่อนฟังพูดให้คนอื่นที่รู้ เขาซื้อหนึ่งล้านแน่นอน เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่ได้กรมธรรม์มาตั้งแต่ผมอยู่ในอาชีพนี้ยี่สิบเก้าปีลงปีนะซึ่งอีกไม่กี่เดือนก็ครบสามสิบละสามสิบปีละ ผมยังไม่เคยเจอใครได้อ่านกรมธรรม์เป็นเลย ทุกคนห่วงรถตัวเอง ประเภทหนึ่งฉันต้องซ่อมห้างนะ แต่ไม่เคยพูดถึงว่าถ้าเกิดฉันขับรถชนคนเนี่ยนะเกิดเสียชีวิตนี่แหละนะ ถ้าลูกเขาไม่ได้รับสินไหม โอกาสผมติดคุกมีสูงไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมจะไปขอร้องลูกของเขา สามีภรรยาเขา พ่อแม่เขาว่าอย่าเอาเรื่องผมเลย ทั้งที่ผมไม่มีเงินจ่ายเขาหรือจ่ายตามพรบอย่างเดียว นั่นไม่เหตุนั่นคือไม่สามารถที่จะเป็นเหตุแห่งบรรเทาโทษเลยนะครับ